สวัสดีค่ะหมอหลิวนะคะต้นหลิวคลินิกค่ะเมื่อกี้นะคะมีคำถามมาสดๆร้อนๆเลยนะถามหมอมาว่าเฮ้ยหมอคะดูดไขมันแล้วเริ่มเป็นก้อนไตแข็งแบบแก้ปัญหายังไงดี พอดีเลยทุกคนเข้ามาเลยเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยขอต้อนรับสู่ channel นะคะ YouTube นะคะต้นหลิวคลินิกค่ะอันดับแรกเลย เหมือนกันอย่าลืม อันนี้ต้องมาอันนี้ต้องมาทำไงทำไง กดกระดิ่งด้วยนะคะหมอจะได้เห็นหมอคนแรกนะคะอ่ะตามเมื่อกี้เลยนะคะที่ว่าดูดไขมันมาแล้วมันก็เป็นก้อนไตแข็งๆหมาหมอคะไม่ใช่หมาหมอคะผิดปกติหรือเปล่าเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ทุกคนแบบหลายๆคนเจอนะคะแล้วก็กังวลมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นหมอเนี่ยขอมาฟันธงแล้วก็มาพูดถึงเรื่องจริงที่ต้องเจอเกี่ยวกับการดูดไขมันเลยนะคะก็คือว่ามันมีโอกาสเกิดนะทุกคนไอ้ก้อนไตแข็งๆเนี้ยมันไม่ใช่อาการผิดปกติอะไรเนาะแต่ว่าด้วยความที่ช่วงแรกเนาะร่างกายเราเนี่ยมันมีการฉีดยาชาฉีดน้ำเกลือเข้าไปใช่ไหมคะแล้วมันกว่ามันจะลดบวมกว่าจะยุบเข้าที่อะไรเงี้ยมันก็จะมีอาจจะมีบางจุดเนี่ยที่ว่ามีเรื่องของการบวมอยู่รวมถึงพอเราไม่ขยับเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนไหวน้อยอะไรเงี้ยพังผืดก็จะเริ่มเกิดขึ้นซึ่งพังผืดเนี่ยเกิดขึ้นทุกคนอยู่แล้วเพราะมันเป็นกระบวนการซ่อมแซมของร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเกิดขึ้นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นก้อนไตแข็งๆเกิดขึ้นได้นะคะวิธีการแก้ไขมีไหมคะหมอหนูแบบไม่อยากให้มันเป็นเลยหนูกลัวมันเป็นคลื่นอะหนูจะดูดให้มันแบบดูเรียบสวยโดยเฉพาะหน้าท้องนะคะจริงๆสามารถเอ่อแก้ไขแล้วก็ป้องกันได้นะทุกคนช่วยลดการเกิดได้โดยการขยับเคลื่อนไหวคือเราเนึกออกไหมมันเป็นก้อนแข็งๆอยู่อย่างเงี้ยถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นก้อนแข็งแล้วก็จะขยายมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าสมมติเรามีการยืดมีการยืดพวกนี้ก้อนนี้ก็จะยืดออกมันก็จะคลายตัวลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถประคบอุ่นได้นะกดนวดคลึงบริเวณนั้นได้มันอาจจะเจ็บแต่เราก็จะนวดคลึงกดคลึงบ่อยๆบางคนก็ไปเข้านวดแผนไทยอะไรก็ได้แล้วแต่หรือจะประคบอุ่นนวดคลึงเองที่บ้านก็ได้แล้วแต่นะคะอันนี้ก็จะช่วยได้เรารวมถึงการออกกำลังกายการออกกำลังกายแบบยืดท่าแบบเนี่ยอย่างสมมติเราดูดท้องเนี่ยก็นั่งยืดตัวตรงถ้าเรานั่งห่อเนี่ยมันอาจทำให้ก้อนเนี่ยมันเหมือนกระยุกตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมถึงพอเรายืดตัวแล้วเนี่ยออกกำลังกายท่ายืดเหยียดตัวเวลาเรานั่งก็ยืดตัวแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีการเคลื่อนไหวด้วยเพราะบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยฉันดูดไขมันมาฉันทำอะไรไม่ได้ละฉันต้องอยู่เฉยๆผิดนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเกิดกลายเป็นเรื่องของบวมช้าหายช้าด้วยรวมถึงเนี่ยไอ้ก้อนแข็งๆเนี่ยก็จะยิ่งเป็นมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยเนี่ยให้ขยับเคลื่อนไหวประคบเย็นสามวันแรกหลังจากนั้นประคบอุ่นเนาะมีการกดนวดคลึงได้นะคะแต่ไม่ต้องห่วงทุกคนทุกคนจะได้มารับบริการนวดกระชับนะคะก็จะแถมให้ทุกคนอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดเข้ามารับบริการที่ต้นหลิวคลินิกเนาะในเรื่องของดูดไขมันนะคะเครื่องนี้ดีมากนวดครั้งเดียวก็คือไอ้ก้อนก้อนนี้หายไปเลยแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ช่วยหมอหน่อยอย่าให้มันเป็นมากเยอะเพราะมันเป็นมากเยอะอาจจะต้องนวดหลายครั้งทุกคนต้องเสียตังค์เพิ่มนะเออเพราะแถมฟรีให้สองครั้งอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหมดความกังวลตรงนี้ไปเลยถามว่าผิดปกติไหมมันสามารถเกิดขึ้นได้ แต่ว่าหมอไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเยอะจนเกินไปจนที่เราแบบเออมันอาจจะแบบทำให้หายช้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนขอความร่วมมือขยับเคลื่อนไหวนิดนึงนะคะมีการกดนวดคลึงเนาะประคบอุ่นได้นะคะตัวนี้มันก็จะคลายตัวลงเนาะออกกำลังกายท่ายืดท้องอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะคลายตัวเหมือนกันส่วนทีเด็ดไม้ตอนสุดท้ายเราก็ค่อยมาใช้เครื่องนวดกระชับของเรานะคะ
Okay.
V-Slim Ultima ไอ เอฟ เอ็กซ์ นะคะอ่ะแอบขายของเนาะ <laughs> ไม่ใช่นะคะอ่ะก็ตามนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นสุดง่ายๆคือไม่ต้องกังวลเกิดขึ้นได้นะเป็นเรื่องปกติแต่พยายามอย่าให้มันเกิดมากก็คือพยายามขยับเคลื่อนไหวนิดนึงนะคะอ่ะจบกันไปแล้วนะคะเกี่ยวกับการเป็นก้อนไตแข็งหลังจากดูดไขมันผิดปกติหรือเปล่าอ่ะก็เป็นสาระดีๆนะคะก็ยังมีเก็บความรู้อีกมากมายเลยเกี่ยวกับการดูดไขมันเนาะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนไม่อยากพลาดที่ต้องทำคืออะไรคะที่ต้องทำคืออะไรกดไปกด YouTube YouTube ไปเลยค่ะต้นหลิวคลินิกนะคะแล้วก็ที่สำคัญกระดิ่งต้องมา กดเป็นและกดหนัก กดด้วยนะคะ Subscribe ให้หมอด้วยเนาะจะได้เห็นหมอคนแรก